สวัสดีครับแฟนๆ Main Stand วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องราวของเกมกีฬายอดนิยมจาก PlayStation วัน ที่ครองใจแฟนกีฬาชาวไทย จนเราต้องหยิบมาพูดถึงในวันนี้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยนะฮะวิดีโอเกมยอดนิยมอย่างแรกเลยที่เราจะคุ้นเคยและได้เล่นกันก็คือ Famicom เครื่อง Famicom ไงฮะเกมดังในตอนนั้นมีอะไร Contra Bomberman Mario หนึ่งอะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะทุกวันนี้กูยังจำสูตร Contra สามสิบ ตัวได้อยู่เลยนะครับ บนบนล่างๆ ซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ Select Start นะแต่เบอร์โทรศัพท์เมียทุกวันนี้กูยังจำไม่ได้แต่เสือกยังจำสูตร Contra สามสิบ ตัวได้ หลังจากนั้นฮะจาก Famicom เนี่ยมันก็พัฒนามาเป็น Super Famicom อ่าก็จะมีเกมออกมามันพัฒนาขึ้นภาพมันดีขึ้นนะรายละเอียดเกมมันเยอะขึ้น เพิ่มความสนุกสนานให้กับเด็กรุ่นผมได้เป็นอย่างดี จาก Super Famicom ก็มาถึง PlayStation เนี่ยแหละครับที่ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แน่นอนครับ เกมกีฬาเนี่ยมันเป็นเกมที่ถูกบรรจุในวิดีโอเกมมาตั้งแต่ที่เราเล่นเครื่อง Famicom นะครับแต่พอมาเป็นเครื่อง PlayStation วันเนี่ยนะครับมันมีเกมที่ถูกพัฒนาออกมาและสมจริงมากขึ้น โดยเฉพาะในหมวดเกมกีฬาทั้งหลาย และแน่นอนว่าเกมกีฬายอดนิยมขวัญใจเด็กยุคผมเนี่ยนะฮะก็คือ Winning Eleven สาม นั่นเองครับ Winning Eleven สาม เนี่ยมันโดนพัฒนามาจาก Goal Storm ก่อนหน้านั้นเนี่ยโคนามิออกเกมฟุตบอลที่ชื่อว่า Goal Storm ออกมา และเป็นเกมฟุตบอลเกมแรกที่มีการจ่ายแบบแทงทะลุช่อง แล้วมันทำให้เกมฟุตบอลเนี่ยสมจริงสมจังมากขึ้นนะครับ สุดท้ายก็พัฒนามาเป็น Winning Eleven สาม ซึ่งเป็นเกมฟุตบอลที่บอกได้เลยว่ามันสนุกเพราะอะไรครับ มันสนุกเพิ่มขึ้นจาก Goal Storm เพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมันใช้ตัวผู้เล่นชื่อจริง character จริงจากนักฟุตบอลระดับโลกในยุคนั้นครับ ใครที่คุ้นชินกับการเล่น Winning Eleven สาม เนี่ยจะคุ้นกับคำว่าซือโท ถ้ามึงโดนซือโทเมื่อไหร่ มึงเสียประตูแน่นอน และอีกหนึ่ง trick ที่บรรดาคนเล่น Winning Eleven สาม รู้สึกหัวร้อนก็คือเวลาที่มึงโดน วันทู นอกจากนั้นเนี่ยความมันของ Winning Eleven สาม ก็คือการที่นักฟุตบอลแต่ละคนมีค่าพลังเว้ย เก่งไม่เท่ากัน เออ มีค่าพลัง แต่ไอ้ค่าอื่นเนี่ย คนเล่น Winning แทบจะไม่สน กูสนแต่ค่า speed ถ้าตัวไหน speed เก้าแล้วมึงเอ้ยสะแดวแห้ว ทีมที่โกงมากใน Winning สาม ก็คือทีมชาติบราซิล เพราะมึงมีโรนัลโดอ้วน นอกจากจะมีโรนัลโดอ้วนซึ่งยังไม่อ้วนเท่าไหร่ speed เก้า แล้วมึงยังมีโรเบโตคาร์ลอสแบ็กซ้ายซึ่ง speed เก้า แน่นอนครับ เราจะได้เห็นการโยกเอาโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยมายืนเป็นกองหน้าคู่กับโรนัลโด แล้วใครจะไปจับมึงได้ ความนิยมของ Winning สาม เนี่ยมันทำให้เกิดวลีเด็ดวลีอมตะขึ้นมาก็คือ Winning ไม่ศาสตร์คำว่า Winning ไม่ศาสตร์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ครับ มันมาจากเพลง Winning ไม่ศาสตร์เพลง Winning ไม่ศาสตร์เนี่ยมันแต่งขึ้นโดยมาเฟียเรคคอร์ด Winning ไม่ศาสตร์ Winning ไม่ศาสตร์ Winning ไม่ศาสตร์อยากโดนทุกวันทุกคืน ชวนมึงไปเล่นที่บ้าน กูไม่อยากเล่นที่ร้าน เพราะมันไม่ใช่ถิ่นกู หยิบจอยนั้นหลอกขึ้นมา edit นักเตะทีมกู พลังแม่งแรงสุดหรู Winning กับกูไม่ไหวไอ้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 นี่แหละครับที่มาของ Winning ไม่ศาสตร์ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในความทรงจำซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเกมสุดยอดเกมหนึ่งที่อยู่ใน PlayStation หนึ่ง พูดถึงเกม Winning เนี่ยมันยังออกภาคต่างๆออกมา แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับหนึ่งในภาคที่เราเล่นกันแล้วก็ถูกอกถูกใจก็คือ Winning Eleven สองพัน หรือว่า Winning สองพัน นะฮะเพราะว่าอะไรครับภาคนี้มันมีทีมชาติไทย มันเป็นเกม Winning Eleven ที่ใช้ทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี หรือว่า ยู ยี่สิบสาม ซึ่งจะคัดไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิก แล้วปรากฏว่าในห่วงช่วงเวลานั้นเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยไปอยู่กลุ่มเดียวกับญี่ปุ่นนะฮะทางญี่ปุ่นทางโคนามิเนี่ยเขาก็เลยต้องมีทำทีมชาติไทยขึ้นมา ซึ่งนักเตะทีมชาติไทยในรุ่นนั้นก็พวกสุธีสุขสมจิตบำรุงบุญพรมนิรุตสุรเสียงครับ แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งว่าไอตัวผู้เล่นเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ว่าใครเป็นใครเนื่องจากว่าเขาใช้ภาษาญี่ปุ่นนั่นเองฮะในการเขียนชื่อผู้เล่น แล้วพอภาคเนี้ยมันเอาไปพัฒนาเอาไปขายที่ฝั่งยุโรปเป็นภาษาอังกฤษ ก็ดันตัดทีมชาติไทยออกแหมน่าเสียดายจริงๆ นอกจากเกม Winning Eleven ของค่ายโคนามิซึ่งเป็นเกมฟุตบอลยอดนิยมของเด็กไทยในยุคนั้นแล้วเนี่ยนะฮะอีกหนึ่งเกมยอดนิยมที่เป็นคู่แข่งกันมาก็คือเกม FIFA นั่นเอง FIFA เนี่ยเป็นของค่าย อี เอ หรือว่า Electronic Arts นะครับ FIFA เก้าสิบแปด เนี่ยนะครับเป็นเกมยอดนิยมเพราะตอนนั้นมันกำลังจะมีฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ แล้วตอนนั้นคือ FIFA เนี่ยเกม FIFA มันได้ลิขสิทธิ์นะครับแล้วมันมีตัวไอคอนมันมีพรีเซนเตอร์มันใช้รูปของเดวิดเบคแฮมได้มันก็เลยเพิ่มความสนุกสนานให้กับเกมนะครับนอกจากนั้นเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งฮะที่ทำให้เกม FIFA เก้าสิบแปด เป็นที่พูดถึงกันเยอะก็คือ เพลงประกอบครับ เขาใช้เพลง Song Two ของวง Blur นะฮะ มันเป็นเพลงโจ๊ะโจ๊ะมันมันมี riff กีตาร์เท่ๆ ถูกหู ตึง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 วู้ฮู้เนี่ย When I feel heavy metal วู้ฮู้
I need you.
นอกจากเกมฟุตบอลแล้วเนี่ยแหมเดี๋ยวจะเอียนกันซะก่อนว่ามีแต่เกมฟุตบอล เกมกีฬายอดนิยมใน PlayStation วัน หรือว่า Play หนึ่งเนี่ยนะฮะ อีกหนึ่งเกมที่เขานิยมกัน แต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าในยุโรปหรือว่าในอเมริกาเขานิยมกันก็คือเกม เอ็น เอช แอล หรือว่า National Hockey League ก็คือพวกอเมริกาพวกแคนาดาเขาเล่นกันนะครับ โดยเฉพาะในแคนาดาเนี่ยเหมือนกีฬาประจำชาติเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยค่าย อี เอ ซึ่งแน่นอนว่า อี เอ เนี่ยเขาเป็นบริษัทเกมที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะเขาก็ทำเกมนี้ขึ้นมา แล้วมันเป็นเกมที่มีความสมจริงสมจัง ใช้ผู้เล่นที่มีอยู่จริง มีตัวตนจริง ก็เลยทำให้เกมเนี่ยได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในภูมิภาคนั้นครับ อเมริกันเกมอีกหนึ่งเกมที่เป็นที่ชื่นชอบของคอเล่นวิดีโอเกมก็คือ Madden เอ็น เอฟ แอล สองพัน ฮะ Madden เอ็น เอฟ แอล สองพัน คืออะไร เอ็น เอฟ แอล ก็คือ National Football League ก็คือ American Football League นะฮะหรือว่า เอ็น เอฟ แอล ของสหรัฐอเมริกาเขา Madden ก็มาจากชื่อของจอห์น แมดเดนซึ่งเป็นปูชนียบุคคลของวงการอเมริกันฟุตบอล แกเป็นทั้งผู้เล่นเป็นทั้งโค้ชแล้วก็พาทีมโอ๊กแลนด์เรเดอร์เนี่ยคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์มาแล้ว ที่เกมนี้เอาชื่อแกมาใช้และได้รับความนิยมก็คือตอนหลังเนี่ยแกมาเป็นผู้บรรยาย และทาง อี เอ ซึ่งเป็นผู้ผลิตเกมเนี่ยก็เลยเอาแกเนี่ยนะครับมาลงเสียงบรรยายเกมนี้ซะเลย มันก็ทำให้เกมอเมริกันฟุตบอลภาคเนี่ยมันมีความสมบูรณ์สมจริงมากยิ่งขึ้น เลยได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนั่นเองครับอ่ะมาที่เกมแข่งรถบ้างครับ เกมแข่งรถยนต์ยอดนิยมสำหรับ PlayStation วัน หรือว่า Play หนึ่งเนี่ยก็คือ Gran Turismo ฮะความมันของเกมนี้ก็คือความสมจริงในการบังคับเหมือนกับเราได้ขับอยู่จริง มีรถให้เลือกใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คันนะฮะ แล้วก็มีสนามให้ลงประลองความเร็วกันเนี่ย สิบเอ็ด สนาม เกมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันพัฒนาไปถึงขั้นเนี่ยมีการเอาคนที่เล่นเกมนี้ซินเซียนเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรียลิตี้โชว์ที่จะพัฒนาผู้เล่นเกมนี้ให้กลายเป็นนักขับรถแข่งตัวจริงเสียงจริง สิ่งที่การันตีความยอดเยี่ยมของเกมนี้ว่าเป็นเกมรถแข่งยอดนิยมจริงๆ ก็คือมันขายได้ถึง สิบ ล้านก๊อปปี้ และเป็นเกมที่มียอดขายอันดับหนึ่งในบรรดาเกมทั้งหมดทั้งมวลที่เล่นใน PlayStation วันเลยทีเดียว ส่วนภาคต่อมาก็คือ Gran Turismo ทู ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะครับ ภาคนี้มันถูกพัฒนาให้สนุกเพิ่มขึ้น ด้วยการมีรถให้เลือกขับถึง หกร้อยห้าสิบ คัน มีสนามให้ประลองกัน ยี่สิบเจ็ด สนาม นอกจากนั้นเนี่ยยังมีอุปกรณ์ตกแต่งรถเข้ามาที่จะเสริมสมรรถภาพของรถของเรา ซึ่งเหมือนเราได้แต่งรถจริงๆ เอาไปแข่งจริง โอ้โห แล้วมันสนุกมากนะครับ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เกมนี้นะครับ เป็นเกมแข่งรถที่ดีที่สุดใน PlayStation วัน อย่างไม่ต้องสงสัย หรือใครจะเอา ขอโทษครับ แต่ถ้าใครที่เล่น Gran Turismo แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากเกินไป อีกหนึ่งเกมที่บรรดาคอเกมที่อยากเล่นเกมแข่งรถจะเล่นกันก็คือ Ridge Racer Type โฟร์ นะฮะ มันเป็นเกมรถแข่งที่มีความใกล้เคียงกับ Gran Turismo นะ แต่ว่าบังคับง่ายกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเอาเรื่องความมันอาจจะสู้ Gran Turismo ไม่ได้ แต่อย่างไรก็ดี ใครที่อยากเล่นแบบชิลๆสบายๆ ไม่ยากมาก เกมนี้ตอบโจทย์ครับ อ่ะ เกมสุดท้ายนะฮะ ที่บรรดาเกมเมอร์ที่เคยเล่นเกม PlayStation วัน น่าจะคุ้นๆกันก็คือเกม Tony Hawk Pro Skater ทู นะครับ Tony Hawk เนี่ยเขาเป็นนักสเก็ตระดับตำนานของสหรัฐอเมริกานะครับ จริงๆเกม Tony Hawk Pro Skater เนี่ยภาคแรกมันออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ยังไม่ได้รับความนิยมเท่ากับภาคที่สอง ซึ่งออกมาในปี สองพัน คือภาคเนี้ยมันสมจริงสมจังมากขึ้น กราฟิกดีขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยคุณยังสามารถสร้างสนามสเก็ตออกแบบสนามสเก็ตได้ และก็เอาตัวเองเข้าไปเป็นผู้เล่นในเกมได้ด้วยการ edit ตัวเองเข้าไป มันทำให้เกมเนี่ยถูกใจคอเกมมากขึ้น ก็เลยได้รับความนิยม และเกมนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนที่เล่นเกมนี้เนี่ยออกมาเล่นสเก็ตบอร์ดจริงๆกันมากขึ้นนะฮะ เด็กสเก็ตอ่ะ เด็กสเก็ตอ่ะ รู้จักเปล่า ส่วนใครที่คิดถึงเกม Tony Hawk Pro Skater เนี่ยนะครับ เดี๋ยวปลายปีนี้นะฮะ เขาจะมีภาคใหม่มาลงใน PlayStation โฟร์ ให้ได้หายคิดถึงกัน เตรียมตังเอาไว้เลยครับ ข่าวแว่วๆมาว่าเดือนกันยายนนี้ น่าจะลงแผ่นมาให้เราได้เล่นกันแล้วครับ และนั่นคือบรรดาเกมกีฬาที่อยู่ในแพลตฟอร์มของเครื่องเล่น PlayStation วัน หรือว่า Play หนึ่ง นะฮะ ที่เราเคยเล่นกันเคยผ่านมือกันมา ใครที่คิดถึงเกมเหล่านี้ตอนนี้ PlayStation เขาก็มีเครื่อง PlayStation Classic ซึ่งมันก็ย่อส่วนเครื่องลงมามีขนาดแค่ สี่สิบห้าเป เปอร์เซ็นต์ จากเครื่องในอดีตที่เราเคยเล่นกัน แล้วก็มีเกมบรรจุไว้ในเครื่องเนี่ยให้เล่นได้เลยเนี่ยโดยไม่ต้องใช้แผ่นเนี่ยนะฮะ ยี่สิบ เกม แต่น่าเสียดายครับ ที่ไอ้บรรดาเกมยอดนิยมที่เราพูดถึงเหล่านี้มันดันไม่ถูกใส่ไปใน ยี่สิบ เกมที่บรรจุใน PlayStation Classic และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่บรรดาผู้สันทัดกรณีเขาวิเคราะห์กันว่าเลยทำให้เครื่อง PlayStation Classic ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนั่นเอง ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาร่วมแบ่งปันความทรงจำว่าสมัยก่อนเนี่ยท่านเล่นเกมอะไรกันบ้างนะฮะ ก็มาแบ่งปันความทรงจำหรือใครยังมีเครื่องพวกนี้เก็บไว้ถ่ายรูปแล้วมาคอมเมนต์มาแชร์มา แบ่งปันให้พวกเราได้ร่วมรำลึกความหลังไปด้วยกันหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะก่อนจะจากกันไปจริงๆวันนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราผลิตคอนเทนต์ดีๆผลิตคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับฝากติดตามช่องทางต่างๆของ Main Stand เอาไว้ด้วยครับ วันนี้ครับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินคนเล่าเรื่องต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับอยากโดนทุกวันทุกคืนชวนมึงไปเล่นที่บ้านกูไม่อยากเล่นที่ร้านเพราะมันไม่ใช่ถิ่นกูเคยไปเล่นแม่งเล่นกับเพื่อนพอแพ้กูเสือกบอกกูจอยไม่ดีอ้าวแทนที่จะชมว่ากูเก่งเสือกบอกจอยไม่ดี แพ้กูก็จอยเอ้ยกูจอยไม่ดีวันนี้กูดวงไม่ดีมึงไม่เคยให้เครดิตกูเลยว่ากูเก่งปัดโธ่ ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast กดติดตามและกด Follow Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ Main Stand ขอบคุณและสวัสดีครับ